คือตอนเนี้ยขนอะบอกแล้วว่าขนมันผัดผัดเยอะเลย แต่ว่ามันก็ยังไม่ได้ร่วงทั้งตัวมันก็ยังยาวอะ เนี่ยแขนคอมีแล้วถ่ายวิดีโอไปแบบนี้ สลาตัน อ๋อ เห็นไหมสลาตัน ต้องโทรไปอีกเบอร์หนึ่งอะเบอร์เนี้ยพี่ไม่ค่อยรับ เออ ได้
ฮะตัวไหนปุ๊บ เห็นไหม
ไม่ชอบทั้งคู่เลย
เออ
เออ
เอาไปเก็บเอาไปเก็บก่อน
ไม่มีตัวเล็กไหม
เอาไปเก็บก่อนไม่ใช่ให้ลูกเก็บก่อน
เออ สลาตัน สลาตันใช่ อืม อ๋อ แต่ในตอนเนี้ยมันร้อนอากาศมันร้อนมันผัดขนผัดขนเยอะไงมันร้อนอ่ะต้องหน้าหนาวมันถึง อยู่แอร์ ใช่อยู่แอร์เพราะว่านี่พี่ก็เพิ่งเพิ่งมาติดแอร์เองเพิ่งติดไม่กี่วันเอง มันร้อนมันก็ผัดขน ใช่ต้องอยู่แอร์แล้วขนบึบใช่
แนว
ใช่ต้องอยู่แอร์ต้องอยู่ ใช่ ใช่ ถูกต้องอันนั้นคือที่ตอนที่มันขนเยอะเพราะมันเพิ่งมาหน้าหนาว เพราะว่าหมามันก็ต้องปรับสภาพตามตามไอ้เนี่ยมันอะ